บทสาธยายธรรม เรื่อง สติปัฏฐานสูตร ตอนที่สิบ เรื่อง เห็นธรรมดาด้วยปัญญา ธัมมานุปัสสนา ขันธบรรพ ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก มูลปริยายวรรค เจริญพรญาติโยม ผู้มีปัญญาเห็นองค์ประกอบของชีวิตตามความเป็นจริง ในตอนที่แล้วเราได้ศึกษาธัมมานุปัสสนาในหมวดแรก คือการรู้เท่าทันนิวรณ์ห้า อันเป็นอุปสรรคขวางกั้นจิต บัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงนำเราไปสู่การพิจารณาธรรมในหมวดที่สอง ซึ่งเป็นการใช้ปัญญาเข้าไปวิเคราะห์ถึงองค์ประกอบของชีวิต ที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเรา ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไร และมีการเกิดขึ้นดับไปอย่างไร พระองค์ได้ทรงตั้งหมวดนี้ไว้ในชื่อ ขันธบรรพ หรือหมวดว่าด้วยขันธ์ห้า คำว่าขันธ์แปลว่ากอง กลุ่ม หรือหมวดหมู่ ในที่นี้หมายถึง องค์ประกอบห้าส่วนที่ประชุมกันขึ้นเป็นชีวิต พระองค์ทรงใช้คำว่า อุปาทานขันธ์ ซึ่งหมายถึงขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น พระองค์ตรัสต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรม คืออุปาทานขันธ์ห้าอยู่อย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้จะใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นแจ้งในสามประเด็น คือ สภาวะ เหตุเกิด และความดับของขันธ์แต่ละกอง หนึ่ง รูปูปาทานขันธ์ ซึ่งก็คือกองรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นว่า อย่างนี้คือรูป อย่างนี้คือความเกิดขึ้นแห่งรูป อย่างนี้คือความดับไปแห่งรูป รูปคืออะไร คือมหาภูตรูปสี่ ได้แก่ ดิน น้ำ ไฟ ลม และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่เหล่านั้น เหตุเกิดของรูปคืออะไร เพราะมีอาหารเป็นปัจจัย รูปจึงเกิดในภพนี้ และเพราะมีอวิชชา ตัณหา อุปาทาน กรรม เป็นปัจจัย รูปจึงเกิดในภพหน้า ความดับของรูปคืออะไร เพราะอาหารดับ รูปจึงดับ และเพราะเหตุดับ ผลจึงดับ สอง เวทนูปาทานขันธ์ ซึ่งก็คือกองเวทนาอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นว่า อย่างนี้คือเวทนา อย่างนี้คือความเกิดขึ้นแห่งเวทนา อย่างนี้คือความดับไปแห่งเวทนา เวทนาคืออะไร คือความรู้สึกเสวยอารมณ์หกอย่างที่เกิดจากผัสสะทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เหตุเกิดของเวทนาคืออะไร เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงเกิด ความดับของเวทนาคืออะไร เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับ สาม สัญญูปาทานขันธ์ ซึ่งก็คือกองสัญญาอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นว่า อย่างนี้คือสัญญา อย่างนี้คือความเกิดขึ้นแห่งสัญญา อย่างนี้คือความดับไปแห่งสัญญา สัญญาคืออะไร คือความจำได้หมายรู้ในอารมณ์หก เหตุเกิดของสัญญาคืออะไร เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย สัญญาจึงเกิด ความดับของสัญญาคืออะไร เพราะผัสสะดับ สัญญาจึงดับ สี่ สังขารรูปาทานขันธ์ ซึ่งก็คือกองสังขารอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นว่า อย่างนี้คือสังขาร อย่างนี้คือความเกิดขึ้นแห่งสังขาร อย่างนี้คือความดับไปแห่งสังขาร สังขารคืออะไร คือเจตนาหรือคิดปรุงแต่งในอารมณ์หก เหตุเกิดของสังขารคืออะไร เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย สังขารจึงเกิด ความดับของสังขารคืออะไร เพราะผัสสะดับ สังขารจึงดับ ห้า วิญญาณูปาทานขันธ์ ซึ่งก็คือกองวิญญาณอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นว่า อย่างนี้คือวิญญาณ อย่างนี้คือความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณ อย่างนี้คือความดับไปแห่งวิญญาณ วิญญาณคืออะไร คือความรู้อารมณ์ทางทวารหก เหตุเกิดของวิญญาณคืออะไร เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย วิญญาณจึงเกิด ความดับของวิญญาณคืออะไร เพราะนามรูปดับ วิญญาณจึงดับ การเห็นการเกิดขึ้นและดับไปของขันธ์ห้าอยู่เนืองเนืองนี้เอง ที่จะทำลายความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนลงได้อย่างสิ้นเชิง ทำให้เห็นว่าชีวิตที่เรายึดถือนี้เป็นเพียงกระแสทานแห่งการประชุมกันและแยกสลายไปขององค์ประกอบห้าส่วนเท่านั้น ไม่มีแก่นสารใดที่เป็นเราหรือของเราอยู่เลย อุปมาที่หนึ่ง การแยกชิ้นส่วนรถยนต์ อีกครั้งในมุมที่ลึกขึ้น ขันธ์ห้าเปรียบเสมือนชิ้นส่วนหลักห้ากอง ที่ประกอบกันขึ้นเป็นรถยนต์ คือกองตัวถัง ซึ่งก็คือรูป กองระบบไฟฟ้าและเซ็นเซอร์ ซึ่งก็คือเวทนา กองหน่วยความจำ ซึ่งก็คือสัญญา กองซอฟต์แวร์ประมวลผล ซึ่งก็คือสังขาร และกองระบบปฏิบัติการ ซึ่งก็คือวิญญาณ การเจริญขันธบรรพก็คือการที่เราเป็นวิศวกรยานยนต์ผู้ชาญฉลาด ไม่ได้มองสิ่งเหล่านี้รวมกันเป็นรถ แต่สามารถแยกแยะและเข้าใจการทำงานของแต่ละส่วนได้ เขารู้ว่าตัวถังเกิดขึ้นได้อย่างไร และจะผุพังไปได้อย่างไร ระบบไฟฟ้าทำงานได้อย่างไร และจะดับไปได้อย่างไร เมื่อเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งแล้ว เขาก็จะเห็นว่า รถยนต์เป็นเพียงชื่อเรียกสมมุติของสิ่งที่มาประชุมกันชั่วคราว และจะคลายความยึดมั่นว่าเป็นรถของเราลงได้ เมื่อพระบรมศาสดาได้ทรงสอนให้เราวิเคราะห์องค์ประกอบของชีวิตแล้ว พระองค์จะทรงนำเราไปสู่การพิจารณากลไกการรับรู้ที่เชื่อมต่อระหว่างโลกภายในและโลกภายนอกต่อไปอย่างไร เราจะได้มาติดตามศึกษาธรรมะกันต่อในสติปัฏฐานสูตรตอนที่ สิบเอ็ด ท้ายที่สุดนี้อาตมาขออำนวยพรญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาเห็นธรรมตามความเป็นจริง ขอจงหมั่นพิจารณาเห็นการเกิดดับของขันธ์ห้า เพื่อคลายความยึดมั่นในตัวตน และก้าวไปสู่ความสงบเย็นแห่งพระนิพพาน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้